สวัสดีค่ะ <laughs> พี่น้องมื้อนี้ยายเพ็ญบ่มีแนวกินดอกพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะยายเพ็ญ <laughs> ผัดมาม่าพี่น้อง เบิ่งยายเพ็ญเตรียม เตรียมผักไว้ มาม่ารสต้มยำพี่น้องอ่ะน้ำก็เดือดแล้วพี่น้องยายเพ็ญสิผัดมาม่า <laughs> แต่ว่ายายเพ็ญก็สิลวกเส้นก่อนพี่น้องทำมากินนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเสร็จแล้วค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนสู่บ่องสู่บอนเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นชาวไทยชาวสปปลาวเด้อค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ได้กลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะ พร้อมกับเมนู <laughs> ผัดมาม่าพี่น้องบ่ได้กินโดนล่ะคิดอยากพี่น้องยายเพ็ญก็คิดอยู่กินอิหยังดีเนาะมื้อนี้ก็เลยคิดว่าอืมนี่ล่ะบ่ได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องผักกับแตงมากัดแซ่บๆนำกันมาพ้อกันในเวลาเช้าเด้อพี่น้องเด้อเช้าอยู่เพราะว่าเพิ่งจะสิบโมงกว่าๆพี่น้องมาค่ะแซ่บๆบรรยากาศก็สิเป็นมืดๆแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไฟบ้านยายเพ็ญนี่เสียอยู่บนหัวนี่เสียพี่น้องบ่ทันได้เปลี่ยนหลอดอืมอืมอืมสามห่อเนาะผัดหมดเลยอืมคำใหญ่หลายแขนพี่น้องแขนมาม่า <coughs> แขนมาม่า อืม รสชาติมันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นรสต้มต้มยำเนาะเครื่องปรุงต้มยำก็ใส่ ใส่ไปนำกัน เมื่อวานยายเพ็ญ ไลฟ์สด ยายเพ็ญก็ดีใจหลายหลาย คนมาให้กำลังใจยายเพ็ญหลาย ยายเพ็ญดีใจหลาย มีอยู่ผู้หนึ่ง เข้ามา เพิ่นมาติดตามยายเพ็ญใหม่เนี่ยนะพี่น้องยายเพ็ญบ่ทันได้ไปกลับขึ้นไป เพราะว่า เอาไว้หลายๆมื้อก่อนน่ะนะก็กลับไปไว้ก็ยันทรัพย์มันหายนะพี่ เพิ่นสิบ่เข้าใจเพิ่นจังได๋บ่ เพิ่นมา มาติดตามตั้งนานแล้วพะนะว่า คอมเมนต์อยู่ในไลฟ์สดนั่นล่ะ <coughs> ว่าให้ยายเพ็ญกลับไปเยี่ยมบ้านคืนแน่พะนะว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> คนใหม่ๆที่มาติดตามยายเพ็ญ เด้อยายเพ็ญสิบอกเด้อทุกคนเด้อ คนใหม่เด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญ จำได้หมด ผู้ใด เพราะว่าถ้าเป็นคนใหม่ปุ๊บเขามาเบิ่งคลิปยายเพ็ญคอมเมนต์เนาะ ยายเพ็ญก็สิบ่ทันได้ตอบกลับใดๆ ยายเพ็ญก็สิ สามารถรู้ได้เลยว่า เป็นคนใหม่หรือคนเก่าเพราะว่ายายเพ็ญก็สิเว้นคนนั้นไว้คนใหม่ไว้ สิเอาไว้บางคนก็ได้สี่มือห้ามือแล้ว ผู้ใดได้สี่มือห้ามือแล้วยายเพ็ญก็สิทยอย กลับขึ้นไปหา ผู้ใดที่บ่ทันได้ฮอดยายเพ็ญก็สิเอาไว้หันซะก่อน นะพี่น้องช่วงนี้ยายเพ็ญเฮ็ดแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ยายเพ็ญกลับไปมาทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าจังจิหูกันเนาะในช่วงนี้ เฮากลับไปไวบ่ได้ จับมันหาย ซับหาย บางคนก็สี่ห้ามื้อ ยายเพ็ญมีอยู่ช่วงหนึ่งยายเพ็ญลองกลับไปเบิ่ง ใส่มือหนึ่งนะพี่น้องเลยลองกลับไปเบิ่งโอ้ยหายพี่น้อง ซับหาย ก็เลยคิดว่ามันต้องหลายมือ เพิ่นเข้ามาเพิ่นเพิ่นสิบ่คือหมู่จำเด้คนนี้เข้ามาคุยกับยายเพ็ญ เพิ่นสิบ่คือหมู่เด้ ส่งคนเป็นสีใจฮ้อนแหน่ อยู่ดอก ยายเพ็ญว่า เพิ่นมาทวง <laughs> เพิ่นมาทวง แต่ก่อนเนาะแต่ซับบ่ทันได้ลด บ่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เขามาคอมเมนต์ คลิปยายเพ็ญจังซี่ยายเพ็ญฟ้าวกลับไปทันทีเลยเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ ยายเพ็ญอยู่ลองเบิ่งนะก็รู้สึกว่าซับมันนิ่งอยู่เด้อพี่น้องยายเพ็ญลองลองเฮ็ดมา หลังๆมานี่ จังคลิปหมู่บ้านเนาะยายเพ็ญลงไปเฮาก็มาคอมเมนต์มื้อนี้ตอบกับเพื่อนมื้อนี้สิแม่พี่น้อง อืม ตอบกับเพื่อนมื้อนี้ ให้มันข้ามคืนก่อนสิแม่พี่น้องรู้สึกว่า ซับเป็นสีนิ่งๆ เดี๋ยวมื้อนี้ยายเพ็ญกินแล้วยายเพ็ญก็สิฟ้าวไป ฟ้าวไป ไปเยี่ยมเพื่อนๆคือกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายเพ็ญก็ ไปทำธุระ หมอตามา บางคนเพิ่นก็น่ารักเด้ ยายเพ็ญบ่ทันได้กลับขึ้นไป ยายเพ็ญลงคลิปใดเพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นก็มาเบิ่งคลิปมาคอมเมนต์นี่เห็นเห็นอยู่อืมเห็นอยู่เพิ่นก็น่ารักเด้ แต่ผู้ใด สี่มือห้ามือแล้วยายเพ็ญก็สิเริ่มเริ่มกลับคืนไปหา เอาพี่น้องหลายมือแล้วสิเริ่ม เพิ่นก็สิบ่เข้าใจแล้วคือ อันคนที่เข้ามาตอนยายเพ็ญไลฟ์เมื่อคืนนี่ <laughs> มาติดตามตั้งนานพะนะ กลับไป เยี่ยมบ้าน บ้านบ้างพะนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นแต่พี่ เพิ่นเว้าสู่ฟังมาเพิ่นเจอจังไดจังไดอยู่ยายเพ็ญก็เจอคือกันเด้อค่ะเด้อนี่ เขามานำไลฟ์สดเลยล่ะนี่ <laughs> เมื่อคืนนี่ ถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆอยู่เพิ่น คุยนำยายเพ็ญเมื่อคืนนี่เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอก ว่ามี มีคนหนึ่งแบบนี้เข้ามา เข้ามาเป็นสี เข้ามาเป็นสีแปลกๆกว่าหมู่น่ะอารมณ์ร้อนกว่าหมู่อ่ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งเอ่อมาคุยกับยายเพ็ญหรือ เบิ่งยายเพ็ญไลฟ์สดเมื่อวานนี่ก็สิเห็นอยู่ดอก แต่กันอารมณ์ร้อนหลายยายเพ็ญก็ย้านเด้ล่ะ <laughs> ยายเพ็ญก็ย้านเด้ล่ะอารมณ์ร้อนหลายก็ได้ ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเป็น เข้าใจเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เฮากลับไปเร็วบ่ได้ กลับไปกลับไปไว้บ่ได้แล้วคนเอาไว้เป็นอาทิตย์พุ่นเด้เพิ่นจังกลับไปหา อืม เอาไว้เป็นอาทิตย์พุ่นจังกลับไป พี่น้อง กับสิหมด นั่นจิบเงา คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้อง ในช่วง เช้าเช้าสายๆกับเมนูผัดมาม่า <laughs> เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอให้พี่น้องสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ว่าจะเป็นชาวไทยชาวสปปลาว ที่อยู่ในประเทศและนอกประเทศก็ขอให้มีแต่ความสุขความสุขจื่นเบิกบานเด้อค่ะสวัสดีค่ะ